สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์กกอกวันนี้ก็ <coughs> ช่วงนี้ก็ประมาณนี้ก็บัตรก็เรียบร้อยนะซีนอนอยู่ที่โรงพยาบาลหลวงวันนี้ก็ พาญี่ปุ่นมาดูร่างกายวันนี้ก็ว่าญี่ปุ่นก็เหนื่อยเหนื่อย <coughs> วันนี้ก็ผลตรวจก็ คุณหมอท่านวิเคราะห์ออกมาแล้วท่านก็อาจจะเป็นโรคเก่าของยายกำเริบออกมาอีกครั้งหนึ่งเขาว่าโรค ไทรอยด์นะโรคไทรอยด์แหละเขาว่าญี่ปุ่นก็เป็นไทรอยด์ตั้งแต่นู่นแต่อายุ40 ปลายประมาณนี้แหละก็ คิดว่าคงจะกลับมาอีกเนาะคุณหมอท่านบอกว่าใจญี่ปุ่นใจสั่นใจสั่นกับมือก็ สั่นเหนื่อยง่ายด้วยนะก็ หมอก็ให้จัดยาให้ไปทานมันนี่ก็ รอผลครับรอผลเลือดนี่ก็คุณหมอท่านก็นัดมาอีกวันที่24เนาะ24อาทิตย์หน้าเพื่อมาดูผลเลือดว่า กลับมาจริงไหมหมอได้จัดยาให้ในก่อนนะ ท่านก็หมอท่านก็แนะนำ2วิธีเนาะรักษาก็ ทานยาถ้าไม่หายก็ต้องกลืนน้ำแร่เนาะคุณหมอท่านแนะนำมาวันนี้ก็ โอเคเนาะตัวเนี้ยคือ ส่วนอาการเข่าของยายอุ่นก็ยังทรงๆตัวอยู่ ทรงตัวเขาไม่เท่าไหร่ว่าแกก็ใช้คันเท้ายันนั่นแหละอยู่บ้านแต่รักษาตัวนี้ให้หายก่อน ที่ไทรอยด์กำเริบอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก่อนนะ ก็รู้สึกว่ายายเหนื่อย 3-4 วันนี้ก็ว่า ลุกเข้าห้องน้ำเดินในบ้านก็เหนื่อยรู้สึกเหนื่อยเนาะแต่ก่อนยายอุ่นไม่ค่อยเหนื่อยเพราะว่า อยากจะเดินถางหญ้าเสียหญ้าเลาะบ้านก็ได้ไปวัดก็โยกสามล้อไปวัดก็ได้แต่ตัวนี้แกว่าเหนื่อย ก็โอเคก็รู้ผลแล้วตอนนี้ก็ ว่าเกิดจากอะไรครับเกิดจากไทรอยด์กลับมาอีกครั้งหนึ่งไทรอยด์นะไทรอยด์ เป็นโรคเก่าที่ญี่ปุ่นเคยเป็นมาแต่ก่อน กินยาหายไปตั้งนานละประมาณ30 ปีแล้วตอนนี้ก็เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุณหมอก็ท่าน ตรวจละเอียดวันนี้ก็นะทั้งเอ็กซเรย์ปอดด้วยแล้วก็ เจาะเลือดตรวจด้วยวันนี้ก็ ฟังผลข้างเคียง ผลเรื่องเบื้องต้นนะว่าอาจจะเป็นแบบนี้แหละก็ว่าอาการที่ยายเคยเป็นมาก่อนก็เหนื่อยง่าย เหนื่อยครับทางไป เหนื่อยแล้วก็ใจก็สั่นๆเนาะนั่นแหละเป็นอาการของโรคไทรอยด์ กำเริบอีกครั้งหนึ่งนะก็เป็นบรรยากาศที่ โรงพยาบาลดงหลวงไอ้บัตรก็เข้ามาที่โรงพยาบาลดงหลวงนี่ก็มันครึ่งวันเนาะครึ่งวัน ก็จะได้รู้ ผลก็คุณหมอจัดยาก็รอยาอยู่ให้น้องชายรอบัตรเอารถเข้าไปรับเนาะ จัดยา หมอจัดยาให้ไปทานก่อนนะเบื้องต้นก่อนแล้วรอผลเลือดออก อาทิตย์หน้าวันที่24วันที่24อาทิตย์หน้าก็จะ เข้ามาดูฟังผลตรวจ เลือดของยายอุ่นอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก่อนนะวันนี้ก็ เราก็จะเดินทางกลับวันนี้ก็รอคุณหมอจัดยาให้เสร็จก็เดินทางกลับตัวนี้นะจริงนะตัวนี้ก็เป็นอัปเดตสถานการณ์ ของยายอุ่นเนาะตัวนี้ก็นะไอ้บัตรก็พามาตรวจร่างกายให้ละเอียดก่อนวันนี้ก็ว่า วันนั้นก็ไปที่คลินิกก็เป็นเรื่องเข่า ข้อเข่าเสื่อมนี่แหละก็ยายก็เดินใช้กันเท้ายัน เวลาไปวัดก็โยกโยกนะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่โรงพยาบาลดงหลวงเนาะวันนี้ก็พายายมา ตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่งเพื่อหารายละเอียดต่างๆ ที่ยายเป็นอยู่ทุกวันนี้เนาะไอ้บัตรก็ไม่สบายใจเห็นยายก็ไม่ได้ไปวัดมาหลายหลายวันเนาะ ขนาดขึ้นไปใส่บาตรบนบ้านยังขึ้นใส่ไม่ได้ตอนนี้ยายว่าเหนื่อย เดินไปเดินมานิดเดียวก็เหนื่อยแล้วนะ มือแกก็สั่นแล้วก็ใจก็สั่นด้วยว่าอาจจะเป็นโรคเก่าหรือเปล่า ก็มาวันนี้ก็คุณหมอท่านก็บอกแล้วบอก ท่านตรวจคร่าวๆแล้วว่าอาจจะเป็น ไทรอยด์กำเริบอีกครั้งหนึ่งเขาว่านะครับเนาะก็ดูจากอาการตัวนี้ก่อนเนาะแต่ก็ต้องรอผลยืนยันจากผลเลือดก่อนอีกอาทิตย์ วันที่24ครับเข้ามาดูผลเลือดของยายอยู่เนาะ ว่าจริงถ้าจริงก็ถ้าเกิดกลับมาอีกก็ต้องจัดยาให้ทาน ถ้าทานไม่หายงวดนี้ก็ต้องกลืนน้ำแร่หมอบอกว่าต้องกลืนน้ำแร่รักษานะนี่ก็ เป็นบรรยากาศตัวนี้น้อยตีเนาะสำหรับ เราก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลดงหลวงประมาณครึ่งวันนะครึ่งวันเป็นโรงพยาบาลเก่าที่เคยยายเคยมาทานยาครับ แต่ก่อนยายก็มาเอายานี่หายที่นี่แหละแต่ก่อนก็โรคเนี่ยเนาะ โรคไทรอยด์ เป็นพิษนั่นแหละนะครับเนาะ ก็กลับมาที่โรงพยาบาลเดิมอีกครั้งหนึ่งยายวันนี้ก็ โอเคติดตามดูผลอีกครั้งหนึ่งให้ซีวันที่24นะ24ผล เลือดของยายอุ่นผลตรวจเลือดก็จะออกตอนนี้เนาะว่าถ้าเป็นจริงก็จะได้รักษาจริงจังนี่กันเนาะ ท่านก็ให้ยาไปกินเพื่อบรรเทา อาการเหนื่อยอาการสั่นก่อนตอนนี้เนาะนี่ครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เราครับทั้งสองแอดบัตรแอดเบนซ์ครับผ่านทางช่องเบนซ์กกอกวันนี้ก็อีกภารกิจหนึ่งวันนี้ก็ เราก็เป็นลูกเนาะเราก็ต้องทำนะนี่ครับเนาะ โอเคครับเอบัตจะพักแป๊บหนึ่งครับ นี่ก็เป็นที่ พายายมาหาหมอนะมันนี้ก็ ทีนะครับเนาะ เป็นบรรยากาศที่หน้าโรงพยาบาลนะครับ ก็รอยายรอรับยาอยู่รอรับยาแล้วก็ออกมาเดี๋ยวเอารถเข้าไปรับเนาะเพราะยายก็เดินไม่ไกล เราดูว่ายายออกมาได้ยังไงทีตอนนี้ ให้น้องชายดูรถเข็นให้อยู่ นะ ต่อเนาะ FC วันนี้ก็ ลมมากลมแรงมากเลย FC เราลม เรียกว่าหน้าหนาวปีนี้ก็ ใช้จะเป็นหนาวช่วงเดือนนี่แหละเดือนกุมภาเลยนะก็พอดี ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคือตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านพอดีพายายมาถึงบ้านแล้วล่ะก็ ยายก็ทานข้าว ทานข้าวยาด้วยอ่านมือเรายาน่ะถึงเวลาเลย อ่านนู่นตุน ก็กลับจากโรงพยาบาลดงหลวงแล้ว FC วันนี้พอดีครึ่งวันครับอันนี้ก็ พายายกลับบ้านก็ หมอท่านก็ประเมินไว้แล้วว่าอาจจะเป็นไทรอยด์กำเริบอีกครั้งหนึ่งครับไทรอยด์ ก็รอผลตรวจ วันที่24ครับผลตรวจเลือดเนาะเข้าไปฟังผลอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็ คุณหมอท่านก็จัดยาให้วันนี้ก็จัดยาให้ที่อุ่น มาทานที่บ้านวันนี้ก็ เป็นยา เขาเรียกว่า ยาตัวนี้เนาะ ยายก็มาถึงบ้านแล้วในจิตตรงนี้ทานข้าว
แกงกันย้อนก็น่าเลยเห็นก็รู้เลย โอ้ย
อ่ะย้อนแขนก็ไม่ได้ป่ะยาย
ว่าโยนจนบนมือเหรอ
แม่เนาะ
ที่สาวมันก็แวะมา
ครั้งละ2 เม็ด
อย่าในยุหันล่ะไม่เห็นบ่
ก่อนนอนนะ เห็น ตามถุง
แล้วตั้งเห็นกับเขาก็กินอยู่บ่ วันนี้ก็กินอยู่บ่
หลังอาหารหนึ่งเวลา1 เม็ด หลังอาหารเช้าหนึ่งเวลาเนี่ย อันนี้
อาหารแต่เช้านะแต่เช้าตัวนี้
บ่าย ครั้งละ1 เม็ด3 เวลาหลังอาหารเนี่ยนะ เช้าเย็นกลางวันเช้ากลางวันเย็น
นี้
หลังอาหารเช้า
ตอนเช้าตัวนี้นะ
พอดียายกินข้าวแล้วจานให้เรากินแล้ว
จุ่มนี้สามราชทั้งหมดบัดนี้นะ
นี่นะเริ่มก่อน นี่ก่อนนอนตัวนี้นะ2 เม็ดทานครั้งละ2 เม็ดก่อนนอน
ก่อนนอนตอนนี้สักก้อน
นี่วันละหนึ่งเวลาหลังอาหารเช้าเนี่ย นี่ตัวนี้นี่
บ่
ตัวนี้นะ
จานให้เรากินตัวนี้เดียว1 เม็ดเรากินข้าวแล้ว
กินได้บ่ อย่างนี้
กินแล้วยังจะกินข้าวแล้ว
ก็กินปั้นมาเลยได้เขาก็ดิ
คุณหมอท่านก็จัดยาให้ตรงนี้ก็ญี่ปุ่นก็มาถึงบ้านเมื่อทีตรงนี้นะก็ บัตรว่าจะออกไปดูสวนสักหน่อยมันนี้ก็กลับมาจากโรงพยาบาลดงหลวงวันนี้ก็ไปเช็คร่างกายยายอุ่นว่าเป็นอะไรกันแน่เนาะเพราะว่ายายอุ่นเหนื่อยใช่ไหม เวลาเดินไปเดินมาเนี่ยก็ในบ้านก็สั่นและมือก็สั่นอะไรก็สั่นเหนื่อยมากเลยยายอุ่นว่าวันนี้ก็หมอท่านก็ บอกคร่าวๆมาแล้วว่าอาจจะเป็นไทรอยด์ กำเริบโรคเก่าของยายอุ่นกำเริบอีกครั้งหนึ่งก็รอผล วันที่24ก็จะไปดูฟังผลเลือดเนาะผลตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ผลเลือดตัวนี้ก็ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านวันนี้ก็
น้อยก็น้อยก็ตลอด
เป็นบรรยากาศตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วล่ะตอนนี้ก็ ตามดูทานหมอทานยาตามที่หมอสั่งก่อนในตีตอนนี้ก่อนครับนะ เพื่อดูว่าจะดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีขึ้นแล้ว คุณหมอท่านจะนัดอีกครั้งหนึ่งวันที่24ไปฟังผลเลือดด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ บ้านยายอุ่นน้อยถึงบ้านแล้วล่ะตอนนี้ก็แล้วก็มาถึงบ้านแล้วตอนนี้ ก็ยายก็ ยังเดินยังใช้ไม้กันเท้าอยู่ตอนนี้ก็ยังไปไหนไม่ได้ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็พักฟื้นก่อนตอนนี้ครับเนาะ ก็ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ครับฝากเป็นกำลังใจให้ แอดบัตรแอดเบนครับผ่านทางช่องเบนกกอกด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็แอดบัตรก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ